สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่น พบกับผมนะครับเดียวธันชนนงามเหลือเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเรียนคุณผู้ฟังแบบนี้นะครับที่กำลังเข้ามารับฟัง รายการที่ผมได้จัดอยู่นะฮะ ผู้ฟังเองสามารถที่จะเข้าไป รับฟัง ข่าวสารต่างๆได้นะครับในรายการวันใหม่ไทย พี บี เอส ทางดิจิตอล เอช ดี สาม นะแล้วก็ช่องทางอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า มารายงานให้ ได้เกาะติดกันนะครับ อยากจะให้ความสำคัญหน่อยกับประเด็นนี้เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมันเป็นระลอกหนักนะฮะ เป็นรอบใหม่ที่ ทำให้ผู้คนติดเชื้อจำนวนมาก แล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับว่า คนที่ติดเชื้อ ส่วนใหญ่นั้นน่าจะเป็นเชื้อที่มันกลายพันธุ์มาจากอังกฤษ ก็คือ บี หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ถามว่าเข้ามา ตรงไหนนะฮะจากฝั่งด้านไหน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเข้ามา แถบประเทศกัมพูชาแล้วครับ อาจจะมีผู้คนที่ยังคงเดินทาง ผ่านไปผ่านมานะฮะ อย่างต่อเนื่อง คือว่าผ่านมาตามช่องทางธรรมชาติ นะครับ ซึ่งก็เป็นการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายนำพาเชื้อโรคเนี่ยเข้ามา จริงๆแล้วเนี่ยเชื้อมันก็จะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับ การติดเชื้อรอบใหม่นี้นะฮะคุณผู้ฟังครับระลอกสามเนี่ย ก็จะทำให้เห็นว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น กลุ่มคนที่อายุไม่มากนัก นะฮะเพราะว่ามีกิจกรรมครับ ออกเดินทางท่องเที่ยว ตามสถานที่ต่างๆเช่นตามผับตามบาร์ นะฮะ ย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง นะฮะ ก็เลยมีผลกระทบที่ตามมาแล้วครับ นี่ดูมาตรการหน่อยในการที่จะ สู้กับโควิด สิบเก้า รอบนี้ ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ ก็บอกว่าอยากจะให้ประชาชนนะครับทำงานที่บ้าน ประมาณร้อยละสามสิบถึงร้อยละห้าสิบ เพราะว่า กลัวว่าเดี๋ยวโควิดเนี่ยมันจะระบาดในออฟฟิศ เมื่อวานนี้สบคนะครับนายแพทย์ทวีสินได้รายงาน คือแถลงข่าว หน่วยงานภาครัฐนะครับให้ Work from home หรือว่าทำงานอยู่ที่บ้านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างผมจากรายการวิทยุรายการ อาร์ เอ็ม ยู ที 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 News พิกัดข่าวเด่นเนี่ยนะผมก็ ทำลักษณะคือว่าเป็น work from home อะครับ จัดได้ทุกที่บางทีผมลงพื้นที่ทำข่าว ผมก็ใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีนะฮะจากสมาร์ทโฟนเนี่ยบันทึกเสียงในขณะที่ว่าลงพื้นที่แล้วก็ส่งไฟล์เสียงเนี่ย มายังทีมงานที่ปลายทาง ที่สถานีวิทยุของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะฮะ เดี๋ยวนี้ทำงานง่ายนะครับคุณมีแล็ปท็อปเครื่องหนึ่งคุณมี iPad นะฮะคุณมีสมาร์ทโฟนแล้วก็มีสัญญาณ สี่จี หรือว่าสัญญาณ Wi-Fi เนี่ย นะครับคุณก็สามารถทำงานได้ทุกที่ทั่วโลก นะมีไมค์ดีๆสักตัวหนึ่งหน่อยนะฮะ ตั้งแต่ว่าผมจัดรายการที่บ้านเนี่ยผมก็ซื้อไมค์มา ลองนะฮะ สุดท้ายแล้วคือมาจบตัวที่ว่าง่ายที่สุดทำงานสะดวกที่สุด ไม่ต้องไปต่อแบบเป็นอนาล็อก แปลงมาเป็นดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวนี้มันมีไมค์ดีๆมากมายที่สามารถเสียบเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์แล็ปท็อป ของเราแล้วก็เสียงมาได้ค่อนข้างดี นะครับ ก็ต้อง ขอขอบพระคุณด้วยนะทางทีมงานที่เอื้อเฟื้อ ให้ความเมตตานะครับคอยเป็นเรี่ยวแรง รับไฟล์เสียงผมแล้วก็นำไปลงต่อในโปรแกรมนะขอบคุณเป็นอย่างมากเลย นี่เป็นรูปแบบเขาเรียกว่าเป็น work from home ฮะก็ทำมานานพอสมควรแล้วนะครับ หลายปีแล้ว กับรายการ อาร์ เอ็ม ยู ที ที News พิกัดข่าวเด่น ภาครัฐเนี่ยเขาให้ทำงานอยู่ที่บ้านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะป้องกันเชื้อ แต่แน่นอนนะครับถ้าเกิดเราไปพูดอย่างนี้กับคนที่เขาหาเช้ากินค่ำมันเขาไม่พอใจอยู่แล้วฮะ ทางเลือกเขาคือว่าต้องหาเงินหาทองต้องออกไปฮะออกไปต่อสู้ เพื่อหาเงินไหนจะค่าเรียนลูกไหนจะค่าบ้านค่ารถค่าอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะฮะตรงนี้ก็ต้องเข้าใจพวกเขาด้วยนะครับ มาตรการภาครัฐเองแล้วก็เห็นนะครับที่ผลักดันออกมา จะเป็นคนละครึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เห็น นะ แต่ว่า ผู้คนก็ต้องออกไปทำมาหากิน เขาไม่สามารถอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็จะได้เงินมาได้นะครับ นอกจากว่าคนที่ ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์หรือว่า เป็นคนมีเงินมีทองอยู่บ้าง นะครับ รายรับมีน้อยแต่รายจ่ายมีเยอะอย่างเงี้ยก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน นะครับ นี้นายแพทย์ จักรรัตน์ พิทยาวงศ์อานนท์ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรค บอกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขณะนี้ยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างน้อยนะครับต่อเนื่องนี่คือว่ามีผู้ป่วยอาการรุนแรงและก็เสียชีวิตเพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มวัยทำงานละครับเพราะว่ามีกิจกรรมมากมายเดินทางไปหลายพื้นที่ ก็ทำให้มีแนวโน้มระบาดต่อเนื่องนะครับในองค์กรและก็สถานประกอบการได้ คล้ายกับกรณีเกิดการระบาดที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ จึงต้องขอความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐเอกชนรัฐวิสาหกิจท้องถิ่นผู้ประกอบการห้างร้าน ร่วมมือกันนะครับลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หลังเทศกาลสงกรานต์โดยจัดทำมาตรการทำงานที่บ้านนะครับหรือว่า work from home ในอย่างน้อย ร้อยละ สามสิบถึงร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคัดกรองพนักงานที่เดินทางกลับจากภูมิลำเนา หากว่ามีประวัติไปสถานที่เสี่ยงสถานบันเทิงหรือว่ามีประวัติใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ ก็ควรเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับให้ครบ สิบสี่ วัน รวมทั้งเคร่งครัดมาตรการป้องกันตนเองสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือ สแกนไทยชนะด้วยนะครับ และบอกว่าขอให้ทุกหน่วยงานเนี่ยนะครับ งดกิจกรรมรวมกลุ่มงดเลี้ยงสังสรรค์เว้นระยะห่าง ขณะรับประทานอาหารแยกภาชนะของใช้ส่วนตัว ประชุมผ่านระบบออนไลน์จัดจุดวัดอุณหภูมิจุดล้างมือให้พนักงานประเมินความเสี่ยงเป็นประจำ ทำความสะอาดเครื่องมืออุปกรณ์จุดสัมผัสหากว่าพนักงานมีอาการทางเดินหายใจก็ให้รีบไปพบกับแพทย์ หรือว่าไปโรงพยาบาลทันทีนะครับโดยให้แจ้งพนักงานทุกคนทราบแล้วก็หากว่าพบติดเชื้อ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขทราบทันทีแล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่อุปกรณ์ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ หรือว่าปรึกษาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ นี่ก็เป็นมาตรการหนึ่งนะฮะ ที่ต้องขอความร่วมมือถ้าเกิดว่าหน่วยงานไหนพอที่จะทำได้ นะครับ ก็ ก็ต้องเรียนแบบนี้แล้วกันนะฮะ ให้ความร่วมมือ หน่วยงานเอกชนเองนะครับก็เห็นเหมือนกันฮะ ว่า เขาเนี่ยก็ตอบรับ สิ่งที่ สบคเนี่ยได้ให้คำแนะนำแล้วด้วยนะครับคือว่าปิดแล้วก็เปิด อย่างห้างสะดวกซื้อเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะตอนนี้คงทำไม่ได้แล้ว นี้ดูความเห็นของนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะบอกว่าการเดินหน้าทำงานควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หลังจากที่มาตรการที่เข้มข้นเริ่มมีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบแปด เมษายน ก็ขอความร่วมมือทุกฝ่ายปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพราะหากว่า ไม่ปฏิบัติตาม แม้จะมีมาตรการที่เข้มงวดเด็ดขาดมากแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะควบคุมโรคได้ แต่หากว่าประชาชนทุกคนให้ความร่วมมือแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างเหมือนเดิมในช่วงแรก สถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้นโดยเร็ว ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อวันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่จะรับมือไหวแล้วก็มีแผนรองรับหากว่าตัวเลขพุ่งไปถึงวันละ สองพัน หรือ สองพันห้าร้อย คนแล้ว แต่คงไม่ไปถึงขนาดนั้นแล้วก็จะเร่งติดตามคนที่ติดเชื้อ แต่ยังไม่เข้าสู่ระบบการรักษาให้ได้ทั้งหมดภายในเจ็ดวัน ส่วนเรื่องปัญหาขาดแคลนเตียงก็ได้มีการพยายามแก้ปัญหาทั้งระบบ จะมีการเช็คอัปเดตจำนวนเตียงว่างทุกวันในเวลา สิบแปดนาฬิกา ของโรงพยาบาลทุกสังกัดแล้วก็มีการจัดระบบรับส่งผู้ป่วยเพื่อบริหารจัดการเตียง ซึ่งในกทมก็มีการเตรียม Hospital ไว้รองรับผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรง หรือว่าไม่แสดงอาการแล้วกว่า สี่พัน ห้อง ซึ่งจะสามารถลดการขาดแคลน เตียงทั้งในโรงพยาบาลของรัฐแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนได้ รวมถึงก็ยังมีโรงพยาบาลสนามสำรองไว้อีก มั่นใจว่าจะไม่มีปัญหาอีกอย่างแน่นอน กรมควบคุมโรคก็ บอกว่า มีการวางแผนนะครับหลังสงกรานต์ระดมฉีดวัคซีนโควิดให้เร็วขึ้น ขณะว่า ประมาณการนะครับสักสิ้นเดือนเมษายนเนี่ยผู้ติดเชื้อก็จะลดลง นายแพทย์เจเวสันนามว่าผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉิน กรมควบคุมโรคบอกว่าถึงการฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนถึงสิบแปดเมษายนได้ฉีดไปแล้วรวมกว่า หกแสน โดส ซึ่งในช่วงสัปดาห์เทศกาลสงกรานต์มีประชาชนเข้ารับการฉีดน้อยก็ทำให้ยอดการฉีดวัคซีนยังขยับช้า แต่หลังจากสงกรานต์แล้วทางเจ้าหน้าที่ก็มีการวางแผน ในการฉีดวัคซีนให้มากยิ่งขึ้นในแต่ละวัน แล้วก็ที่ผ่านมามีศักยภาพเพียงพอที่จะฉีดวัคซีนในปริมาณมากๆ แต่เนื่องจากว่าตัววัคซีนที่ว่ามีอยู่ในขณะนี้มีจำกัด ก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าฉีดช้าลง ซึ่งต่อไปเดือนเมษายนจะมีล็อตใหญ่มา หกล้านโดส ตัวเลขของผู้ได้รับการฉีดวัคซีนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดแน่นอน และจากการประเมินสถานการณ์คาดว่าอีกสองสัปดาห์หรือว่าสิ้นเดือนเมษายนนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อก็จะเริ่มลดลงหรือว่าอย่างน้อย ก็ไม่น่าจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าขณะนี้มีมาตรการควบคุม พื้นที่ สิบแปด จังหวัดประกอบกับการตื่นตัวของประชาชนที่ระวังตนเองมากยิ่งขึ้นด้วย นะครับ ก็เป็นความเคลื่อนไหวมาตรการของทาง สาธารณสุขนะฮะ นี่ในส่วนของกทมนี่นะครับความเคลื่อนไหวเป็นยังไง นะฮะ กรุงเทพมหานครนะครับบอกว่า คือเพื่อที่จะสกัดโควิด สิบเก้า ระบาด ห้าสิบ เขตในกรุงเทพมหานครนะครับ งดให้บริการงานทะเบียนวันเสาร์ยกเว้นแจ้งเกิดแจ้งตาย นางศิลปสวยระวีแสงสูนปลัดกรุงเทพมหานครก็มีหนังสือด่วนที่สุดแจ้งผู้อำนวยการ ทาง ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานครนะครับให้งดการให้บริการงานด้านทะเบียนในช่วงการแพร่ระบาด ของโควิด สิบเก้า เนื่องจากว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็กระจายตัวออกไปครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครอย่างรวดเร็ว เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จึงให้สำนักงานเขตดำเนินการนะครับหนึ่งคือว่าฝ่ายทะเบียนสำนักงานเขตงดให้บริการงานทะเบียนแก่ประชาชนในวันเสาร์ทุกกรณี ยกเว้นการแจ้งเกิดแจ้งตายนะครับ สองคือว่างดให้บริการณจุดบริการด่วนมหานคร สามงดให้บริการรถบริการงานทะเบียนเคลื่อนที่นะครับ สี่คือพิจารณากำหนดจำนวนผู้รับบริการคิวในการให้บริการประชาชนให้เหมาะสม เพื่อลดความหนาแน่นของประชาชนที่มารับบริการ ก็ให้นำระบบจองคิวออนไลน์มาใช้ในการบริหารจัดการผู้มาขอรับบริการแล้วก็ นำระบบลงทะเบียนออนไลน์ไทยชนะมาใช้อย่างเคร่งครัด ห้าคือว่าดำเนินการเฝ้าระวังและก็ป้องกันการแพร่ระบาด ของโรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยถือปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังและก็ป้องกัน การแพร่ระบาดตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดเอาไว้ แล้วก็ให้เป็นไปตามแนวทาง หกนะครับการดำเนินการจัดทำหรือว่าปรับปรุงทะเบียนประวัติบุคคลซึ่งไม่มีสัญชาติไทย สำหรับแรงงานต่างด้าวสามสัญชาติรวมถึงผู้ติดตามซึ่งก็เป็นบุตรของคนต่างด้าวที่อายุไม่เกินสิบแปดปีบริบูรณ์ในวัน ราชการปกติคือว่าจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา โดยกำหนด จำนวนผู้รับบริการคิวเนี่ยไม่เกินสามสิบคนต่อวันนะครับ เพื่อลดความหนาแน่นของแรงงานต่างด้าวที่มารับบริการแล้วก็ดำเนินการเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และบอกว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดจะคลี่คลายลงนะฮะ หน่วยงานภาครัฐก็ พยายามเร่งออกมาตรการต่างๆนานาออกมานะฮะ ทีนี้ ทางเลือกของประชาชนนั้นเป็นอย่างไร นะครับ คือหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็ หาทางเลือกให้กับประชาชนนะฮะ เกี่ยวกับวัคซีนนะครับ เพราะว่าแม้ว่าวัคซีนเนี่ยจะทยอย มาแล้วนะครับเป็นหลักล้านโดสแล้วก็ตามตั้งแต่เดือนมีนาคมมาเนี่ยถือว่าน้อยมากครับเมื่อเทียบกับจำนวนประชากร เมื่อการติดเชื้อ พุ่งขึ้นนะฮะ อัตราเร่งจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงเนี่ยผู้คนก็ยิ่งต้องการได้รับการวัคซีนฉีดวัคซีนเนี่ยมากยิ่งขึ้น โดยที่ก่อนวันหยุดยาวสงกรานต์นะครับนายกรัฐมนตรีก็ล้อมวงคุยกับตัวแทนโรงพยาบาลเอกชน ภาคธุรกิจพร้อมกับหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเรื่องการจัดหาวัคซีน ก่อนที่จะมีคำสั่งให้นายแพทย์ปิยะสกลสกลสัตยาธรที่ปรึกษาสบคเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการ จัดหาวัคซีนทางเลือกมีตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งองค์การเภสัชกรรม คณะกรรมการอาหารและยาสถาบันวัคซีน นายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนเป็นกรรมการเพื่อให้ภาคเอกชนเนี่ยเข้ามา ร่วมจัดหาวัคซีนทางเลือกอีกสิบล้านโดสโดยที่ไม่ซ้ำกับวัคซีนที่ภาครัฐจัดหา เพื่อให้หลากหลายแล้วก็ให้ได้ข้อสรุปภายในหนึ่งเดือนนะครับ คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยภาคเอกชนเนี่ยต้องการให้เร่งฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ให้ครอบคลุมโดยเร็วแล้วก็เสนอตัวช่วยดำเนินการแต่ว่า ก็ติดขัดหลายเรื่องเช่นเจ้าของวัคซีนต้องการหนังสือจากรัฐอำนวยความสะดวก หรือว่าเสนอให้องค์การเภสัชกรรมนะครับสั่งซื้อเข้ามาแล้วเอกชนรับซื้อต่อไปกระจายฉีดเป็นต้น ซึ่ง ข้อติดขัดทำให้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยยังเข้าไม่ถึงวัคซีน จนเกิดกระแสว่ารัฐบาลเนี่ยปิดกั้นไปจนถึงสงสัยว่ามีใครได้ประโยชน์จากการ สั่งวัคซีนมาหรือเปล่า ขณะที่หน่วยงานรัฐยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีการปิดกั้นการนำเข้าของวัคซีน การใช้วัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ทั่วโลกเวลานี้ก็เป็นการใช้ในภาวะฉุกเฉินอยู่ ความต้องการวัคซีนทั่วโลกก็มีมากกว่าจำนวนวัคซีนที่ผลิตได้ นะครับ ทีนี้ ภาครัฐเองก็จะมีการปรับกระบวนการเพิ่มความยืดหยุ่นในกระบวนการพิจารณา แต่ว่ายังเป็นการตั้งรับ ก็คือว่ารอให้ทางเจ้าของวัคซีนหรือว่าผู้ขอนำเข้ามายื่นเอกสาร ขณะที่เจ้าของวัคซีนสามารถ ขายวัคซีนให้ลูกค้าที่ต้องการทั่วโลก จึงไม่สนใจจะเข้ามาทำตลาดในไทย ทำให้ไทยมีวัคซีนให้บริการประชาชนได้จำกัดอย่างที่ปรากฏมานะครับ การจัดหาวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ต้องทำในงานในเชิงรุกให้หน่วยงานภาครัฐ ในประเทศต่างๆเนี่ยหาข้อมูลแล้วก็จะหาเจ้าของวัคซีนของประเทศต่างๆที่ผลิตออกมา ใช้งานแล้วในประเทศตนเองแล้วก็ให้องค์การเภสัชกรรมเนี่ยหรือว่า กระตุ้นผู้นำเข้าขอยื่นจดทะเบียนวัคซีนกับทางออ ย. เพิ่มโอกาสแล้วก็ทางเลือกในการจัดหาวัคซีนให้กับโรงพยาบาลเอกชน หรือว่าผู้นำเข้าเพื่อนำไปให้บริการประชาชน ให้ทันกับสถานการณ์การระบาดและก็ความต้องการของคนไทยในเวลานี้ จะได้เพิ่มทั้งปริมาณการฉีดและก็ความหลากหลายของวัคซีนรองรับการผันแปรของเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อไปด้วยนะฮะ อ่ะก็ เดี๋ยวในช่วงแรกประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณฟังครับช่วงต่อไปเนี่ยนะฮะ ยังคงต้องคุยกับสถานการณ์โควิดกันต่อแล้วครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฮะประเด็นที่เกี่ยวกับมีคนไปโพสต์ภาพ โรงพยาบาลสนามนะครับเป็นอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันนะครับสักครู่ครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RmuTT Moving Towards Innovative University.
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ ไอ เอ็ม ยู ที ที News พิกัดข่าวเด่นนะครับก็ กลับมาพบกับผมเดี่ยวทันชนนงามเหลือเช่นเคยนะครับ ก็ฝากหน่อยนะนะฮะคุณผู้ฟังครับผลงานการจัดรายการข่าวของผมนะครับรายการวันใหม่ไทย พี บี เอส ทาง Digital เอช ดี สาม สื่อสาธารณะแห่งแรกของประเทศไทยนะครับเข้าไปรับชมกันได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ตีห้า จนถึงแปดโมงเช้านะครับแล้วก็มีรายการล้อมวงข่าว หลังเคารพธงชาติก็เข้าไปติดตามกันได้ รายการข่าวสารมากมายนะครับชวนติดตามกัน ติดตามสถานการณ์โควิดกันต่อนะครับแต่ว่าพาไปดูภาพใหญ่ อินเดียเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งนะฮะคุณผู้ฟังฮะที่ มีการผลิตวัคซีนเป็นอันดับต้นๆของโลก แต่ว่ามีผู้ติดเชื้อจำนวนมากมายครับในแต่ละวันเนี่ยนะ เว็บไซต์ Worldometer นะครับรายงานยอดโควิด สิบเก้า ทั่วโลกนะฮะ โดยตัวเลขนะเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับทั่วโลกเนี่ยมีผู้ป่วยโควิดสะสมเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบล้านคนครับ เพิ่มขึ้นในวันเดียวนะ เจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน กว่าคน ยอดผู้เสียชีวิตนะครับรวมสามล้านกว่าคนเพิ่มมานะครับ หนึ่งหมื่น กว่าคนในวันเดียว แต่ว่าหายป่วยแล้วนะครับหนึ่งร้อย สิบเก้าล้านกว่าคนนะฮะ สหรัฐเนี่ยมากสุดนะครับติดเชื้อรวมกว่าสามสิบสองล้านคน คือสหรัฐมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากสุดนะครับมีผู้ติดเชื้อสะสม กว่าสามสิบสองล้านคนอันดับสองก็คืออินเดียนะครับอันดับสามเป็นบราซิล อันดับสี่ฝรั่งเศสนะอันดับห้าในรัสเซียอันดับหกนะครับสหรัฐอาณาจักร อันดับเจ็ดตุรกีนะครับอันดับแปดอิตาลีอันดับเก้าสเปนอันดับสิบเยอรมนีนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงกระทรวงสาธารณสุขของอินเดียรายงานสถิติเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล่าสุดยืนยันผู้ติดเชื้อใหม่ สองแสน กว่าคนนะ เป็นสถิติรายวันสูงสุดครั้งใหม่นะตั้งแต่อินเดียเผชิญกับการแพร่ระบาดของโรค เมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นวันที่สามต่อเนื่องซึ่งอินเดียก็มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายวันเกินกว่า สองแสน คนแล้วก็ทำสถิติสะสม ของผู้ติดเชื้อนะครับ ภายในประเทศเนี่ยเพิ่มมากกว่า สิบสี่ ล้านคนมากที่สุดในทวีปเอเชียแล้วก็เป็นอันดับสองของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาด้วยโอ้โห หนักหนาจริงๆนะฮะหนักหนาจริงๆอืม ก็ต้องเอาภาพใหญ่มา เล่าให้ฟังกันก่อนแล้วครับคุณผู้ฟังครับ ทีนี้ มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการไปโพสต์ภาพ โรงพยาบาลสนามครับ กรณีที่ว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดชายในโรงพยาบาลสนามแอบถ่ายภาพผู้ติดเชื้อหญิงแล้วก็โพสต์ข้อความส่อไปในทางที่เป็นการคุกคามทางเพศ นะฮะ คือนายแพทย์รุ่งเรืองบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ ทราบแล้วแล้วก็ได้มีการสั่งการให้มีการเข้าไป ตรวจสอบแล้วก็หามาตรการป้องกันที่อาจจะเกิดขึ้นอีก ส่วนกรณีที่ว่าเกิดขึ้นแล้วนั้นแล้วก็มีความ ติดตามกฎหมายอยู่สองประการคือประการแรก ก็คือเรื่องการผิดพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็ผิดฐานการละเมิดสิทธิผู้อื่น แม้ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสนามแต่ก็ถือว่าเป็นสถานพยาบาลที่รัฐเนี่ยจัดตั้งขึ้น ดังนั้นจึงถือว่าในยามนี้ทุกคนเนี่ยทุกฝ่ายต้องช่วยเหลือกันแล้วก็เห็นใจกันด้วยนะฮะ ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายไป นะครับเป็นภาพที่ไม่สมควรอย่างยิ่งถ่าย เห็นด้านหลังแล้วก็ผู้ติดเชื้อผู้หญิงเนี่ยนะฮะเขาก็ใส่กางเกงขาสั้นด้วย นะครับ อ่า นอกเหนือจากมาตรการแล้วนะครับที่นำมาเล่าให้ฟังกันนะฮะ เล่าสถานการณ์ในเมียนมาให้ฟังหน่อย สถานการณ์เมียนมาเนี่ยนะครับ ก็ถือว่ายังคงรุนแรงอยู่นะฮะ คือรัฐบาลทหารเมียนมาอภัยโทษผู้ต้องขังฉลองปีใหม่เทศกาลสงกรานต์แล้วก็ปล่อยตัวก่อนกำหนดออกจากเรือนจำต่างๆทั่วประเทศ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คนนะครับเมื่อวันเสาร์ แถลงการของกรมราชทัณฑ์เมียนมาเมื่อวันเสาร์นี้บอกว่านักโทษจากเรือนจำทั่วประเทศรวม สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน ได้รับการนิรโทษกรรมจากรัฐบาลทหารเพื่อเป็นการแสดงความสมานฉันท์และก็ประนีประนอม เนื่องในเทศกาลสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ นะฮะคือว่านับว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินของเมียนมาแล้วก็เป็นวันสุดท้ายของวันหยุดยาวห้าวัน เพื่อฉลองเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ แต่ว่านักโทษที่ได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนดทั้งหมดนั้นล้วนเป็นผู้ถูกจับกุมก่อนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็เป็นวันที่กองทัพเมียนมาก่อรัฐประหาร หมายความว่าผู้ที่ถูกจับกุมแล้วก็คุมขังหลังวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน รวมถึงนะครับองซานซูจีและก็ประธานาธิบดีบินมยิน สองผู้นำรัฐบาลพลเรือนที่ถูกยึดอำนาจจะไม่ได้รับอภัยโทษในครั้งนี้ด้วย ทางด้านสมาคมช่วยเหลือนักโทษการเมืองหรือว่า เอ เอ พี พี องค์กรอิสระด้านสิทธิมนุษยชนของเมียนมา บอกว่าเมื่อวันเสาร์นะครับเจ้าหน้าที่ความมั่นคงเมียนมา ยิงผู้ประท้วงต่อต้านรัฐประหารเสียชีวิตอย่างน้อยสามคน แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกสี่คนที่เมือง โมโกะเขตมันดาเล ขณะที่ประชาชนกำลังฉลองเทศกาลสงกรานต์ การเสียชีวิตล่าสุดเนี่ยทำให้จำนวนผู้ประท้วงที่เสียชีวิตจากการปราบปราม นับตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อยนะฮะเจ็ดร้อยสามสิบคนเลยนะฮะ โอ้โห สถานการณ์เมียนมานั้นก็ยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ หนักหน่วงอยู่ นะฮะ ทีนี้ ความเคลื่อนไหวของมินออนไลน์เป็นยังไง สำนักข่าวรอยเตอร์สนะครับบอกว่าพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพเมียนมา จะเดินทางมาร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนนะครับจัดขึ้นที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ นับว่าเป็นการเยือนต่างประเทศครั้งแรกหลังจากที่ยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์และปราบปรามผู้ประท้วงต่อต้านรัฐประหารไปแล้ว กว่า เจ็ดร้อยยี่สิบแปด คนบาดเจ็บกว่า สองพัน คน มีผู้ถูกจับกุมกว่า สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนนะครับรวมถึงนางองซานซูจีผู้นำรัฐบาลพลเรือนที่ถูกโค่น อำนาจ นอกจากนี้ผู้นำชุมชนที่มีหมายจับอีกกว่า สองร้อย คนก็อยู่ระหว่างการถูกไล่ล่าด้วย จากการเปิดเผยของนายธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศไทย บอกว่าการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนดังกล่าวนั้นก็มีบรรดาชาติอาเซียนตอบรับเข้าร่วมแล้วหลายประเทศนะครับ รอยเตอร์สเนี่ยวิเคราะห์ว่าพลเอกมินอองไล รีบชิงเปิดตัวว่าเป็นผู้นำเมียนมาที่ได้รับการรับรอง จากชาติอาเซียน หลังจากที่ว่ากลุ่มการเมืองของพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยประกาศจัดตั้งรัฐบาลสมานฉันท์แห่งชาติ หรือว่า เอ็น ยู จี และว่า เอ็น จี ยู เนี่ยเป็นรัฐบาลที่ ชอบธรรม พร้อมกับเรียกร้องให้ชาติอาเซียนและก็ประชาคมโลกเนี่ยรับรอง เดี๋ยวเริ่มจากการเรียกร้องให้ทางอาเซียนเนี่ยเชิญผู้แทนของ เอ็น ยู จี เข้าประชุมอาเซียนด้วย วันเดียวกันนะครับเมียนมาปล่อยตัวนักโทษ สองหมื่นสามพัน กว่าคนครับตามประเพณีนะฮะของเทศกาลสงกรานต์อย่างที่ได้เรียนไปนะฮะ ก็คงต้องมีการเกาะติดกันอย่างต่อเนื่องแล้วครับคุณผู้ฟังครับสำหรับสถานการณ์ในเมียนมา เราก็รายงานไปเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมนะฮะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่น รบกวนนะครับสามารถ รับฟัง รายการข่าวสารดีๆได้อย่างในรายการวันใหม่ไทย พี บี เอส ทาง Digital เอช ดี สาม นะฮะ ตีห้าจนถึงแปดโมงเช้า ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังกันมาโดยตลอดเลยนะฮะฝากเว็บไซต์ dearberry ดอท คอม ด้วย นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ พบกันใหม่ ครั้งถัดไป ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RmuTT Moving Towards Innovative University.